แล้วก็เรื่องการจ้างงานนะฮะรัฐมนตรีแรงงาน เดินทางไปกระชับความร่วมมือด้านแรงงาน นะพูดคุยกับทางอิตาลีนะครับ ไปที่สวิต แล้วก็ได้ไปหารือพูดคุยนะกับทางอิตาลีนะ นะ นี่คุณพิพัฒน์รัชกิจประการและที่น่าสนใจก็คือได้สนทนากับทางท่านทูตอิตาลีประจำประเทศไทยก่อนหน้านั้นท่านหยิบยกประเด็นการทำ เอ็ม โอ ยู เพื่อขยายโอกาสให้แรงงานไทยไปทำงานที่อิตาลีในภาคเกษตร ซึ่งค่าจ้างสูงและสวัสดิการดีครับ นะแล้ววันนี้เมื่อมีโอกาสพบปะ กับทางรัฐมนตรีกระทรวงนโยบายด้านแรงงานและสังคมของอิตาลีคุณมาริน่าเอลวิรา คันเดเรเน่ นะก็ไปเจอกันที่สวิตฮะ ก็ได้มีการหารือกันนะว่าเนี่ยรัฐบาลอิตาลีต้องการแรงงานเกษตรกระทรวงแรงงานไทยพร้อมและยินดีสนับสนุนส่งแรงงานคนทำงานด้านการเกษตรที่มีฝีมือส่งไปให้อิตาลีได้ครับ นี่ก็มีการพูดคุยหารือกัน
ค่ะ
แล้วก็เตรียมที่จะเสนอครม. เอ็ม โอ ยู ต่อไปหลังจากนี้
อืม
คือคนไทยไปทำงานเกษตรที่เราคุ้นนะอิสราเอลใช่ไหมไต้หวันอย่างเงี้ยแต่อิตาลีเนี่ยยังไม่ค่อยคุ้น
เก็บผลไม้ อืม
นะไม่รู้เคยมีหรือเปล่านะ
ค่ะ
ถ้ามีได้เนี่ยก็โอ้โหก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วนอกจากเรื่องเกษตรก็ในภาคบริการ
อืม
นะก็มีความต้องการแรงงานซึ่งไทยเราเนี่ยเก่งอยู่แล้วด้านบริการ
ค่ะ
อันนี้เป็นการขยายโอกาสของแรงงานไทยในต่างแดน
ค่ะ